สูตรยี่กี่ปัก10ล่างนะครับปักละ สูตรยี่กี่ปัก10ล่าง6ตัวที่ทำเงินได้จริงและที่สำคัญคำนวณง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆสวัสดีกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูสูตรปัก10ล่างนะครับใช้ง่ายๆนะครับเราจะนำแค่เลขนะครับ2ตัวนะครับ2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับของหลักหน่วยมาบวกกันแค่นั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มสถิตินะครับรอบที่14ถึง25ของวันที่6ธันวาคมก็คือวันนี้เลยนะครับจากหวยโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอธิบายในการลงทุนกันก่อนแล้วกันนะครับ มันจะมีการลงทุนหลายรูปแบบนะครับถ้าเล่นตัวละ1บาททุนจะอยู่ที่60บาทนะครับกำไรต่อรอบจะอยู่ที่30บาท32บาทถ้า10รอบจะได้320ถ้าตัวละ5บาททุน300กำไร160ครับทุน10รอบได้ 1,600 และตัวละ10บาททุน600จะกำไรที่320ทำไมถึงจะเป็น320นะครับ160และ32อัตราการจ่ายที่หวยโอเคคือจ่ายบาทละ92ซึ่งจ่ายเยอะที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้อันดับแรกนะครับเรามาดูผลกันก่อนนะครับนี่นะฮะยี่กี่ ของวันที่6นะครับของวันที่6ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวปิดแป๊บนึงนะ วันที่6ธันวาคมวันนี้เลยผมจะเริ่มที่รอบ14นะครับจนถึงรอบที่25เรามาดู3ตัวกันก่อนนะครับรอบที่14 927นะครับ เริ่มกันเลย927นะครับ927ล่าง99นะครับเห็นกันอยู่นะถ้าเพื่อนๆมองไม่ออกมองไม่เห็นก็เข้าไปดูผลย้อนหลังกันได้ที่หวยโอเค ทีนี้นะครับเราจะใช้นะฮะ นี่ครับหลักหน่วย บนและหลักหน่วยล่างมาบวกกัน7บวก9เท่ากับ16ครับเท่ากับ16เราก็ตั้ง6ในรอบต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆ6นะครับเราจะนับไปอีก5ตัวนะฮะ6 7 8 9 0 1ทีนี้นะครับเรามาดูผลนะครับของรอบที่15ว่ามีเลขไหนบ้างนะครับมี598ครับ รอบที่15ใช้ปากกานี่เขียนแล้วกันนะ เห็นด้วยไหม มันจะไม่ชัดว่ะเอาปากกาแดงนะ5 9 8 2ตัวล่างก็คือ94ครับ เห็นกันอยู่ใช่ไหมเห็นไหมรอบที่15 2ตัวล่าง94รอบนี้2ตัวล่างคือ9ครับหลัก10หลัก10นะครับเราจะใช้หลัก10นะ9มีไหมมีนะครับเพื่อนๆรอบนี้ถูก9ครับ ถ้าถูกเราจะได้320บวกไปเลยครับ320ตัวเลขชัดเจนนะครับมาลุยกันต่อ เอาหลักหน่วยครับมาบวกกันเหมือนเดิม8บวก4เท่ากับ13ทุย12 8บวก4 12เราจะใช้หลักหน่วยนะเพื่อนๆนับไปเลยครับ2 3 4 5 6และ7ได้มาแล้วมาดู3ตัวกันครับรอบที่16นะครับ269ครับ269 2ตัวล่าง52มาดูรอบนี้ถูกกันไหม5นะครับถูกนะครับนี่นะฮะถูก5โอ้โห2งวดติดนะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าถูกแล้วแนะนำให้หยุดก่อนนะครับอย่าเพิ่งซื้อต่อหรือถ้าอดใจไม่ไหวก็คำนวณต่อได้เลยมาบวกกันต่อครับ9บวก2เท่ากับ11นะครับ หลักหน่วยคือ1ครับ1นับเพิ่มไปอีก5ครับ2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6มาดูผล10รอบที่17 170 170 170ล่าง13ครับ มาดูรอบนี้ถูกไหมถูกครับ ถูก1นะฮะเพื่อนๆนะครับเราจะเน้นหลัก10นะครับก็คือสูตรปัก10ล่างนั่นเองบวกมาแล้ว3รอบติดนะครับตอนนี้3รอบติดรอบละ320บาทนะครับคือกำไรเราจะลงทุนต่อรอบคือ600นะครับลงทุนรอบละ600ถ้าเข้าก็บาทละ920นะครับกำไรก็จะเหลือ320จริงๆเข้ามา3รอบติดแบบนี้เพื่อนๆพักเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าอดใจไม่ไหวมันกำลังดวงขึ้นมาครับคำนวณกันต่อ1บวก3เท่ากับ4ครับ4 5 6 7 8และ9มาดูครับ3ตัวรอบที่18 5 5 7ครับ ล่าง72มาดูรอบนี้ครับ72เข้าไหมเข้าครับ4รอบติดครับรอบนี้มี7นะฮะเพื่อนๆมี7นะครับโอ้โห แม่งถูก4รอบติดเลยเหรอ บอกเลยว่าสูตรนี้คำนวณง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆไม่เข้าใจมาคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับหรือเราวางหวยอยู่แล้วนะครับตั้งแต่รอบเช้ายันดึกเลยนะครับมาดูกันได้ที่หวยยี่กี่เราจะวางหวยยี่กี่นะครับยี่กี่เป็น8จะออกทุก15นาทีต่อรอบนะครับมาบวกกันต่อครับ7บวก2เท่ากับ9ครับ เริ่มไปเลยครับ9นับไปอีก5ตัวนะครับ0 1 2 3 4มาดูครับรอบที่19ผล8 3 8 8 3 8 6 7ครับล่าง6 7รอบนี้มีหรือเปล่า6ไม่มีครับไม่มีรอบนี้หลุดนะฮะ รอบนี้หลุดนะครับ รอบนี้เราลบถ้าลบก็คือลบ600นะเพื่อนๆนะ ลบ600นะครับมาบวกกันต่อครับ8บวก7เท่ากับ15หลักหน่วยคือ5ครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะเพื่อนๆ6 7 8 9 0คลิปนี้อาจจะนานแต่เพื่อนๆดูจนจบแล้วเข้าใจแน่นอนครับมาบวกกันต่อครับมาดูผลกันนะฮะรอบที่20 115ครับ3ตัว115ล่าง19ครับ รอบนี้ถูกไหม ไม่ถูกครับหลุดไป2รอบนะฮะ ถึงบอกว่าถ้าเข้าแล้วให้พักนะครับตอนนี้เราหลุดไป2มาลุยกันต่อครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อด้วยวิธีการทบก็ได้นะครับก็คือทบเพิ่มขึ้นไปสักรอบละ5บาทก็ได้นะ มากันต่อ5บวก9เท่ากับ14หลักหน่วยคือ14คือ4นะครับ4นับไปอีก5นะ4 5 6 7 8 9รอบที่21ครับ927 927ล่าง68บางคนอาจจะมาคอมเมนต์ว่าผมเมคขึ้นมาหรือเปล่านะครับสถิติมันเมคไม่ได้นะครับเพื่อนๆไปดูกันได้ที่หวยยี่กี่ ทุยที่หวยโอเคมันเมคไม่ได้นะครับไปดูกันได้เลยนะครับ อันนี้คือวันที่เนี่ย6 ธันวาคมเลยนะครับวันนี้เลยนะ รอบนี้มาดูกันครับถูกไหมครับ68รอบนี้ถูกนะครับเพื่อนๆมี6นะครับหลัก10ของเราถูก รอบนี้บวกมา320ไปกันต่อครับ7บวก8เท่ากับ15หลักหน่วยคือ5นะ5 6 7 8 9 0ถ้าผมพูดไวไปต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้คือผมแบบสโลว์แล้วนะแบบช้าๆเลยนะ มากันต่อครับรอบที่22กลัวเพื่อนไม่เข้าใจนะครับ22 3ตัว1รอบ22 3ตัว153นะฮะนี่นะ153ล่าง79 22 153ล่าง79ถูกต้องแล้ว มาครับรอบนี้7มีไหมมีครับ มีนะฮะ รอบนี้ถูกครับบวกไปอีก320ตอนนี้1 2 3 4 5 6 7 8 8รอบเราหลุดไปแค่2มาบวกกันต่อครับ3บวก9เท่ากับ12หลักหน่วยคือเลข2ครับ3 4 5 6 7 23 0 9 0 9 ล่าง06รอบนี้ถูกหรือเปล่า06ไม่ถูกครับรอบนี้ลบ ถ้าลบเราจะลบอยู่ที่600นะฮะเพื่อนๆรอบนี้ลบนะลบ600นะมาบวกกันต่อครับ9บวก6เท่ากับ15 15หลักหน่วยคือ5 5 6 7 8 9 0 24รอบที่24 078เห็นกันอยู่ใช่ไหม078นะครับ ล่าง91มาดูครับรอบนี้ถูกหรือเปล่ามี9ไหม9มีครับ รอบนี้ถูกอีกแล้วนะฮะ บวกไปอีก320และมาดูรอบที่25กันครับ8บวก1เท่ากับ9ครับ9นับต่อไปเลย9 0 1 2 3 4มาดูครับรอบที่25 6 4 6 6 4 6 2ตัวล่าง04มาดูรอบนี้ถูกหรือเปล่า04ถูกครับโอ้โหเขาดีจัด รอบนี้ถูกนะฮะบวกไปอีก320ครับ ผมถึงบอกว่าถ้าเราได้ สักรวด2รวดติดเนี่ยงวด2งวดติดนี้แนะนำให้พักเลยหรือเรามาสรุปกันดูนะครับว่าทั้งหมดเราจะได้เท่าไหร่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11รอบผมหลุดไปแค่3เท่านั้นนะครับ11รอบหลุดไปแค่3บอกเลยว่าสูตรนี้คำนวณง่ายๆถ้าใครไม่เข้าใจนะครับคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะฮะเพื่อนๆกับช่อง ไม่ใช่ดิช่องหวยบัญชานะครับก็เดี๋ยวรอติดตามช่องรอติดตามคลิปใหม่นะครับว่าจะใช้สูตรอะไรนะครับก็รอติดตามกันเลยฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องนี้กันไปด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ารอบนี้สวัสดีครับผม